โย่นี่คือเสียงของน้องแม็กซิมัสที่คุ้นเคย ที่จะพาทุกคนไปหาของกินอร่อยอร่อยกับร้านเด็ด ร้านดังไปกับก๊าซหุงต้มพีทีมาให้ทุกคนได้ฟินกัน กับร้านนี้อร่อยแรงเต็มแม็กซ์ วันนี้น้องแม็กซิมัสพาทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดพะเยา ที่พะเยานั้นนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างกวานพะเยา ที่วิวสวยตึงตาตึงใจแล้ว ที่นี่ยังมีร้านอร่อยเด็ด ให้เรามาลิ้มลองกันอีกด้วย กับร้านครัวคุณหมอเรสเตอรอง บรรยากาศของร้านเป็นไม้สองชั้น ให้ความรู้สึกอบอุ่น เหมือนกินข้าวอยู่กับที่บ้าน เหมาะสำหรับการพาครอบครัวมาพักผ่อน กินอาหารกันพร้อมหน้า ส่วนเมนูอาหารของร้านก็มีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือ ทะเลผัดผงกะหรี่ กุ้งครีมมะนาว ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน หรือจะลองสั่งเมนู signature ของทางร้าน อย่างปลาทอดราดซอสมะขาม ฉู่ฉี่ปลา กลิ่นหอมหวนยั่วใจ แถมรสชาติอร่อยแบบไทยแท้ๆ ปรุงสดใหม่จานต่อจาน พร้อมด้วยการบริการแสนประทับใจ จนน้องแม็กซิมัสต้องยกนิ้วให้เลยครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ร้านนี้เลือกใช้ก๊าซหุงต้มพีทีไฟแรงเต็มแม็กซ์ เพราะมีให้เลือกหลายขนาด ตัวถังใหม่ สีเขียวปลอดภัยด้วยวาล์วเช็คล็อก ป้องกันก๊าซรั่วไหล ใช้คู่กับบัตร PT Max Card Plus แลกรับส่วนลด และคะแนนสะสมได้อีกด้วย ชาวพะเยาสั่งซื้อได้แล้วที่โรงบรรจุแก๊ส MC พะเยา โทร 061-629-9396 หรือจะสั่งผ่านแอปพลิเคชัน PT Max Card ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งระบบ Android และ iOS บอกเลยว่าดี
เป็นบ้านของน้องเขยค่ะ บ้านพ่อแม่ของน้องเขย พอดีน้องเขยให้เขาเช่า พอดีคนเช่าเขาไม่ค่อยดูแล บ้านมันก็โทรม น้องเขยก็คิดว่าเปิดร้านอาหาร ก็เลยให้ยายมาดูแลให้ พวกกับข้าวก็น้องเขยกับผู้เป็นคน คิดขึ้นมาค่ะวัตถุดิบพวกปลาก็ไปซื้อจากตลาดนี่แหละค่ะ ซื้อทุกวัน ยายเป็นคนจ่ายกับข้าวเองค่ะ
ป้าอ้อยครับใครมากินร้านเราแล้วเขาพูดยังไงบ้างเอ่ย
บอกว่าลำลำลำอร่อยทุกคนเลยค่ะ
เปลี่ยนมาใช้ก๊าซหุงต้มพีทีแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
รู้สึกว่าดีประหยัดและก็คุ้มค่า ไฟแรงค่ะ จุดปุ๊บติดปั๊บ ดีบริการดีค่ะ สั่งปุ๊บมาปั๊บเยี่ยมค่ะ
ใครอยากลิ้มลองความอร่อยของร้านครัวคุณหมอเรสเตอรอง มากันได้โดยเดินทางมาจากถนนพหลโยธิน ผ่านแยกแม่ตำตรงไปชิดซ้ายผ่านซอยภูมินทร์สายนอก แล้วจะเห็นร้านอยู่ซ้ายมือเลยครับ
ร้านนี้อร่อยแรงเต็มแม็ก